กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนธวัฒน์25ครับผม
Shorty said she coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a. Shorty said she coming with a back, back, she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no.
คลิปนี้เป็น วนการ modify โปรเจกต์นะ เป็นโปรเจกต์ต่อจาก Nissan GTR R35 สีม่วงนะครับ ก็ที่เราบอกกันไว้ น่าจะทำเป็นสีขาวครับผม ก็น่าจะ ต่อจากคลิปนี้นะครับ จากปีที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ ไปลุยโปรเจกต์นี้กันต่อเลย เดี๋ยวขอรื้อรถไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็แยกรถไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเหลือเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ที่ยังไม่ได้ถอด ก็จะมีเป็นตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็ไล่ถอดทีละอย่างนะครับผม โอเค ก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ มันก็จะโบโบนี้นะครับ อันนี้ก็ขัดไว้ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะไปขัดให้มันดีกว่านี้นะครับ พวกอะไรก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ ระวังหาย ก็วิธีแกะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มลอกสีกันเลย เดี๋ยวส่วนพวกอะไรก็เก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็เอา ตัว GTR ลงไปแช่ในทินเนอร์แล้วนะครับ สีก็เริ่มลอกออกมาแล้วผม ก็แช่ไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมา ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เริ่มขัดกันนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้ก็ โอเค ตอนนี้ทินเนอร์ก็กัดสีออกหมดแล้วนะครับ ก็ตามพวกซอกพวกมุมก็ น่าจะออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขัดสีจุดที่ มันยังออกไม่มากนะครับ เดี๋ยวจะไป เริ่มล้างออกก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มการลงกระดาษทรายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ด่างๆหน่อย เดี๋ยวจะไปขัดให้มันเงากันเลยนะครับ โอเค ไปฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ถูไปเริ่มจากใช้แปรงแบบแปรงสีฟันก่อนนะครับถ้าแปรงสีฟันถูออกก็ใช้เวลาแป๊บเดียว เริ่มไป เอาให้แบบให้มั่นใจว่ามันจะไม่มีสีแบบไว้ก่อนนะครับ ต่อมาผมจะใช้เป็นมากันนะครับ ตัวกันผมจะมาใช้ตรงใต้ฝากระโปรงครับเพราะน่าจะเป็นส่วนที่แปรงสีฟันน่าจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับ แล้วกันก็น่าจะไม่สามารถใช้เวลาที่นานหน่อย แต่ก็ข้อดีคือข้อเห็นซอกมุมที่แปรงสีฟันมันเข้าไม่ได้นะครับ โอเคมันก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปเริ่มฉีดเอาเลยครับลองเดินมาเอาหนีไหม จะเริ่มมาใช้ก็นั่นแหละเริ่มล้างเลย ก็ล้างไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบมัน โอเคก็ ประมาณนี้ครับ ล้างออกมาแล้ว ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ เอาไปขั้นตอนการใช้กระดาษทรายแล้วครับ โอเค ก็ จะเริ่มขัดจาก ตัวกระดาษทรายหยาบเบอร์ เป็นขัดน้ำกระดาษทรายหยาบเบอร์120นะครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มขัดกันเลย เดี๋ยวหาผ้ามาลองก่อนนะฮะ น่าจะเปียกแน่ๆ อันนี้ผมตัดให้ขนาดแบบ พอถนัดนะครับ เดี๋ยวมันมีแผลจาก เครื่องเจียนะครับ ผมจะพยายามขัดให้มันหายไปเนาะ ก็ขัดต่อไปฮะ ก็น่าจะแก้หายแล้วครับก็เดี๋ยวขัดต่อนิดนึงครับนี่มันเบอร์หยาบเบอร์120นะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไป กระดาษทรายละเอียด กันต่อเลยฮะ เดี๋ยวล้าง คราบออกก่อนฮะ ก็จะเริ่มขัดต่อแล้วตอนนี้ก็ขัดตัวหลังคาไปแล้วนะเดี๋ยวไล่ทีละอย่างนะครับ โอเคต่อไปก็ขัดต่อเป็นแผ่นที่มันเริ่มขาดแล้ว โอเคตอนนี้ก็ รอพ่นสีแล้วนะครับ ก็จะใช้รองพื้นเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแต้มไฟท้ายแล้วนะครับแล้วก็สีก็เรียบร้อยแล้วขัดอะไรให้เรียบร้อยไปแล้ว ต่อมาก็รอให้สีแห้งดีนะครับแล้วก็ลงแลกเกอร์เนาะแล้วก็ประกอบคืนนะครับ ว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหนเนาะ ก็รอดูได้เลยฮะ <coughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็ แลกเกอร์แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ประกอบกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ <coughs> ตัว เครื่องลงไปก่อนนะครับ วิธีใส่ก็ เราจะ ใส่ แบบนี้นะ ก็ดันฝากระโปรงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเครื่องลงไปแบบนี้ มันจะยากนิดนึงนะเพราะมันอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดันให้มันเข้าล็อกเข้ารูนะครับมันก็จะล็อกมันก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคครับทีนี้เราก็ใส่เครื่องลงไปแล้วนะ งั้นจะเป็นแบบนี้นะครับอยู่อย่างนี้เสร็จแล้วต่อมาครับไฟหน้าตอนใส่นะครับไม่ต้องระวังอะไรมากนะเราก็กด ลงไปได้เลย ไม่เหมือนตอนถอดนะครับตอนถอดต้องค่อยๆถอดนะ โอเคฮะใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อมาก็ใส่เป็นตัวกระจกนะครับ กระจกจะใส่ยากนิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำเปิดประตูไว้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะ เท่าที่ผมแบบรื้อๆถอดๆคันนี้ดูก็ บางรอบก็ใส่ง่ายบางรอบก็ใส่ยากแต่ก็ ใส่ด้วยความระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ มันมีโอกาสหัก โอเคครับผมใส่ได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นพวกคอนโซลนะครับ คอนโซลของ R35 ก็ เราต้องเอา หัวตรงนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ต่อมาก็อันนี้ครับ เป็น body นะ ไม่ใช่สิเราจะเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เรียกท้องผมเรียกเป็นพวกช่วงล่างแล้วกัน แล้วก็ใส่ลงไปครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม เป็น R35 สีขาวนะครับ อันนี้ครับผมเป็นก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็น่าจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็ ฝึก ทำ R35 คันนี้เป็นคันแรกเหมือนกันนะ ถ้า ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมแบบหัดทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพัฒนาผลงานไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ก็งบก็เริ่มมาแล้วครับ